สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องนัดคุงถ่ายไปเรื่อย วันนี้ นัดคุงถ่ายไปเรื่อยนะครับ จะมา พูดถึงแนวทางฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดชุดให้เลยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น สามชุด สามหาง เลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองเก้า หกสองเก้า ส่วนฮานอยปกติรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น วันนี้ไม่เบิ้ลก็หามนะครับฮานอยปกติ เลขเด็ด ตัวเด่นก็จะเป็น สี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดหก ศูนย์ศูนย์แปด ส่วนฮานอย วี ไอ พี รอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น สอง สามตัวให้สองหางนะครับ แปดสองหก กับ ศูนย์สี่หก ส่วนสองตัวล่าง เอาไปรวยครับ หกสองหกแปด สำหรับเมื่อวานผลงานก็เข้านอย วี ไอ พี นะครับ สี่หกหกสี่ เข้าสองตัว วันนี้มาดูว่าจะเข้าทั้งสามนอยเลยไหม หรือยังไง ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการจัดทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตาม ขอให้รวยๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ